อ้าว ชั้นใต้ดินจะเป็นลักษณะนี้นะ เราเราทำห้องนี่เพิ่งจะทำเพิ่งจะทำยังไม่เสร็จดีเพราะว่าผนังด้านนี้ยังไม่เสร็จ อืม แต่ว่าด้านนี้เสร็จแล้ว อันนี้ทำให้แมวเนาะ เพราะว่าแมวมันเยอะ เราก็เลยจากห้องโถงใหญ่ๆข้างล่างมันจะเป็นสองฝั่งเนาะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เพราะว่ามันจะเป็นบันไดตรงนี้ บันไดลงมาชั้นใต้ดินนั่นเนาะ และทีนี้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เราจะย้ายแมวมามาสองฝั่ง เออ มาฝั่งเดียว เราจะทำเป็นสี่ห้อง สี่ห้องให้แมว นี่สี่ห้องขนาดนี้ ขนาดใหญ่เลยนะ หนึ่ง หนึ่งตรงนี้ แล้วก็อีกฝั่งโน้นอีก เป็นสองห้อง แล้ว แล้วข้างหลังเราเนี่ยก็จะเป็นฝั่งขวา เราก็จะเก็บของทีนี้ นี่ เนี่ย เราจะทำผนังแบบนี้เดี๋ยวให้เขา แต่อันนี้มาอัปเดตให้ดูว่าช่วงนี้ยุ่ง ขนาดยุ่งก็ยังมีเวลาลงคลิปอยู่ดอก <laughs> เออ นั่นแหละ นี่ก็เดี๋ยวก็จะขนย้ายเชลฟ์ลงมาให้เขาเนาะ เชลฟ์นอนนี่เหมือน เหมือนทหารเลยเนี่ย ประมาณห้าเชลฟ์น่ะ อ่ะ นี่เรียงกันเลย เรียงเป็นแถวเป็นแถวเลยนี่แหละ ส่วนพื้นน่ะ เราเราจะเอาเป็น จะเอาเป็นหนังยางน่ะ เอ่อ เขาเรียกอะไรแผ่นยางน่ะนะ เพราะว่าแมวเขาจะฉี่ไง เราไม่รู้ว่าเขาจะตัวเล็กตัวน้อยน่ะนะ เราไม่รู้มันจะทำความสะอาดยาก แต่อันนั้นน่ะง่ายจะเป็นเหมือน เหมือนผ้ายางน่ะ มันจะง่ายกว่านะ เออ นั่นแหละ แกรื้อออกหมดนะ จริงๆแล้วมันเป็นพรมนี่ มันเหมือนกับว่าเป็น เป็นห้อง ห้องสปาด้านข้างน่ะ แล้วทีนี้มันจะเป็นพรมแล้วจะเป็นเตียงนอนน่ะ เออ แต่เราน่ะรื้อออก ผนังนี่ก็รื้อหมดนะ นี่ทำใหม่หมดเลยนะเนี่ย อันนี้คือทำใหม่แล้วนะ แต่สำหรับที่เขาทำไว้น่ะ แกไม่ถูกใจ แกก็จะรื้อออกให้หมดเลย ไอ้พ่อใหญ่แกจะเป็นคนลักษณะนี้พี่น้อง เออ ก็ถึงบอกว่าบ้าบ้านที่เขาทำมาน่ะดีๆแล้วใหม่ๆแล้ว แต่แกไม่เอาไม่ชอบ คือฉันต้องรื้อให้หมดเลย เขาจะเป็นคนอย่างนั้น ฉันก็งง งงใจ นี่ เป็นลักษณะนี้นะ ห้องใหญ่อยู่พี่น้อง เออ สำหรับแมวอะเนาะ อืม ดีปัญญังบัดเนี่ย เนี่ย <laughs> เข้าไปเลย เจ้าไปเลย พุ่นน่ะ พี่น่ะ ส่วน ส่วน เรา เราก็จะเป็นไอ้ มีเครื่องไอ้ปรับอากาศอยู่แล้วเนาะ ชั้นล่างมันก็มีไง เพราะว่าแอร์อยู่ข้างล่าง ตัว ตัวทำงานมันอยู่ข้างล่างเนาะ มันก็จะครบสมบูรณ์ นั่นแหละ สมบูรณ์แบบ นี่แหละก็จะมาถ่ายให้ดูว่าเออนั่นแหละทำห้องเริ่มจะทำห้องแล้วแต่แต่นอกบ้านน่ะ ต้องเอาในบ้านเสร็จก่อนจะทำปกติเป็นสองห้องทีนี้เราทำเป็นสี่ห้องขนาดเท่านี้หมดเลยน่ะ ใหญ่เติบอยู่พี่น้องขนาดเท่านี้สี่ห้องข้างล่างนะ แล้วทีนี้พอให้มันหมดหน้าหิมะ เราก็จะไปเอไปสร้างบ้านนอกนอกข้างนอกอีกเราจะทำห้องอีกประมาณสองสามห้องให้เป็นบ้านขนาดใหญ่ เออนั่นแหละ แบบว่าลงทุนเยอะนะแบบอยากจะขายให้มันได้เยอะๆเนาะเพราะว่ามัน มันเรียกราคาได้ให้มันเท่ากับไอ แถวนี้เขามีเขามีหลายหลังไงแล้วบ้านหลังใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลย แบบมันมันแล้วแต่พื้นที่ได้พี่น้องเราเรามันเป็นแบบพื้นที่ส่วนตัวมันไม่ใช่อยู่ในหมู่บ้านเพราะฉะนั้นน่ะมันมันจะเป็นอย่างนี้เนาะเพราะว่าถามถามแฟนถามกับคนขายเดี๋ยว การบ้านมันจะเป็นลักษณะนี้แบบถ้าเป็นพื้นที่ส่วนตัวส่วนส่วนบุคคลแบบนี้เราสามารถเรียกราคาขึ้นให้มันเท่ากับพื้นที่เราได้แต่ถ้าเกิดเรา อันนี้มันยังไม่ถึงเพื่อนนะเพื่อนเขาหกเจ็ดแสนไอ้ดอลลาร์นะแต่เรายังไม่ถึงเท่าไหร่เออนั่นแหละเราจะเอาราคาให้มันถึงเขาเพราะฉะนั้นเราต้องทำบ้านให้มันใหญ่ขึ้น นั่นแหละมันเป็นโครงการมันน่าจะสามสี่ปีอยู่หรอกกว่าจะเสร็จเนาะเพราะว่ามันติดหน้าเดี๋ยวหน้าฝนหน้าหิมะมันก็ทำไม่ได้พี่น้องมันไม่ใช่เหมือนเมืองไทยเนาะที่จะทำเออเดือนเดียวสองเดือนเสร็จอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไงเราต้องเอาให้มันคักๆนะพื้นที่บ้านพื้นที่ดิน หน้าบ้านหลังบ้านเราต้องปรับปรุงให้มันใหม่หมดน่ะปรับให้มันเสมอต้นไม้ก็ตัดออกให้เรียบอะไรเงี้ยมันต้องเป็นอย่างนั้น นั่นแหละ ก็มาอัปเดตให้ดูว่าเออทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยช่วงนี้นะเนาะ ก็จะยุ่งยุ่งแค่ไหนก็ไม่ลืมลงคลิปพี่น้องเออ ฉันจะลงตลอดนั่นแหละ อืมฉันก็จะทำอย่างนี้ ส่วนนอกบ้านน่ะจะทำอีกสามห้อง พี่น้องแล้วก็ย้ายที่จุดชมวิวใหม่แกจะทำใหม่ของแกหมดนั่นแหละเออ นั่นแหละพี่น้องถ้าเป็นพื้นที่ส่วนตัวงี้เราสามารถเรียกราคาให้มันเท่ากับเขาได้หกเจ็ดแสนแต่ว่าถ้าอยู่ในบ้านในเมืองเหมือนเดิมน่ะโอ้โหพี่น้องนั่นแหละประสบการณ์เรา แต่แกก็รู้อยู่แต่แกซ่อมให้มันได้เยอะอยู่มันก็ได้เยอะอยู่ที่ขายน่ะเนาะเออได้ได้ได้มาเยอะอยู่ แต่ก็หมายความว่า ถ้าเราอยู่ในเมืองใช่ไหมเขาจะดูตามพื้นที่เธอจะไปเรียกสูงต่อให้พวก พวกลูกค้าน่ะไอ้แบบ เขาแข่งขันราคากันประมูลกันน่ะเขาเรียกอะไรฮะ ไอ้แข่งขันราคากันน่ะแบบว่าฉันให้เธอมากกว่าฉันให้เธอมากกว่าอะไรต่อให้เธอได้สูงสุด ธนาคารของเขาเขาก็จะมีนายหน้าไม่ธนาคารของเขาและของเราอีกสองคนนายหน้าของ ไอ้พวกพวกขายบ้านฝั่งเขาแล้วก็ฝั่งเราอีกนะไม่ใช่ฝั่งเราอย่างเดียวนะของเขาก็ต้องมีของเขา <laughs> ที่จะมาดูบ้านให้เขาเงี้ยอันนี้จากประสบการณ์เราเราพูดให้ฟังเนาะเออมันไม่ใช่ว่าฝั่งเดียวตัดสินใจเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดูว่าเอ้ยทำไมมันแพงเกินไปธนาคารเขาแจ้งมาเลยนะเหมือนบ้านหลังเดิมนี่คนที่เขาแย่งกันที่จะซื้อบ้านเรานะเขาให้ราคาสูงสูงเกินตั้ง สูงเกินแบบแอเรีย พื้นที่แถวนั้นอ่ะไม่ได้เขาบอกงี้เธอต้องเธอต้องลดลงราคาไอ้บ้านอ่ะมันต้องลดลง เพราะฉะนั้นต่อให้สูงแค่ไหนเขาก็ลดลงเพราะว่ามันตามพื้นที่ มันจะไปเกินชาวบ้านคนอื่นไม่ได้ไม่ได้มากอ่ะได้แต่ว่าไม่ได้มากเกินไป น่ะแต่ตรงนี้เราสามารถทำได้พี่น้องนี่แหละเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะอืมสมมุติว่าใครมีพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่ใช่ อยู่ในหมู่บ้านไม่ใช่โครงการอะไรเงี้ยเออเราเป็น ส่วนตัวของเราแบบนี้เราสามารถเรียกราคาให้มันเท่าเท่ากับเพื่อนเพื่อนบ้านได้แบบไม่น่าเกลียดน่ะ ก็เหมาะสมกับราคาเราก็พื้นที่เยอะ ไอ้ที่ดินเราก็เยอะอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำบ้านให้มันเยอะมันมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเท่าเขาไงเออ เพราะว่าเขาก็ขายกันประมาณนี้แหละหกเจ็ดแสนล้านเออหกเจ็ดแสนไอ้ดอลลาร์นี่แหละพี่น้องเออแถวนี้นะพื้นที่ขนาดเท่ากันกับเราแต่บ้านเราหลังไม่ใหญ่เท่าเขานี่แหละเราพยายามไม่ได้เท่าเขาก็ขอให้มันได้ขึ้นขึ้นขึ้นมาให้ชื่นใจหน่อยนะเออว่าเราลงทุนไปเยอะอะไรเงี้ย เออเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันว่า ยังไงแต่ยังไงมันไม่ขาดทุนอยู่แล้วพี่น้องบ้าน เออ ขอให้ดูทำให้สะอาดสะอ้านให้ดูดีมากยิ่งขึ้นมีแต่ใดกับใดแหละค่อยว่า อืม ก็ถามพ่อใหญ่อยู่อ้าวแล้วแล้วถ้าเกิดว่า โอ้ ขอให้เธอไอ้ ซื้อปีเดียวหรืออะไรเธอก็ขายได้กำไรเหมือนเดิมมันอยู่ที่ว่าเธอโปะโปะบ้านหลังนี้เท่าไหร่เนาะหมายความว่าฉันซื้อบ้านมาจากหลังนั้นฉันก็มาโปะแล้ว ประมาณหนึ่งเลยนะบ้านหลังนี้ถึงว่าจะเป็นหนี้เยอะแต่เราโปะไปแล้วนะเราเอาเงินตรงนั้นมาโปะตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถขายได้ สามเดือนสี่เดือนก็ขายได้แล้วไม่เกี่ยวเพิ่นว่าเออ แต่นี่เราก็ยืดเวลาไปก็เรื่อยๆเราเหนื่อยอยู่เราก็เรื่อยๆก็ถือโอกาสซ่อมแซมบ้านทำบ้านให้มันสวยหรูอะไรเงี้ยมันจะได้เพิ่มราคาขึ้นอะไรเงี้ยเนาะพี่น้องเนาะ